สวัสดีครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่ร้านลุงป่วนเครื่องเงินครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้มาพบกับพี่แม็กซ์นะครับพี่แม็กซ์
จ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แม็กซ์ครับ ร้านลุงป่วนเครื่องเงินเนี่ยมาสาธิตที่ งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็เป็นไงบ้างครับบรรยากาศหรือว่า ความประทับใจเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็ งานที่นี่นะคะก็จัดปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะจ้ะ
ครับ
จ้ะแล้วก็การสาธิตก็มีลูกค้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาร่วมกิจกรรม DIY เหมือนกันค่ะ
อืมครับผม ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็ถือว่าโอนะคะ
สินค้าส่วนใหญ่ที่ เรานำมาสาธิตเรานำมาให้ลูกค้าทำเนี่ยจะเป็นพวกอะไรครับที่ลูกค้าเขาสนใจ
ก็จะเป็นพวกข้อมือนะคะจากข้อมือที่เราสาธิตก็จะมีเม็ดเงินประคำโบราณของเรานะคะ
อ๋อ อ๋อพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
อาไปดูครับ ไปดูครับเนี่ยครับโอ้เครื่องเงินสวยมากครับ อา อา
ค่ะ ก็จะมีการสาธิตการตีประคำ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
DIY
อืม
นะ
อ๋อเป็นกำไลเหรอครับ
จากเป็นสร้อยข้อมือนะคะ
โอ้สร้อยข้อมือ
ผสมกับลูกปัดใช่ค่ะมาผสมกับลูกปัดกับหินสีอะค่ะ
อ๋อสวยมาก
โดยการที่เราเอาเม็ดประคำเงินแท้อะค่ะ
ให้ลูกค้าทำแล้วก็เอาไปเลย
อ๋อสวยมากเลยครับนี่เราสาธิต
อันนี้คือตีประเกือมฮะ
อ๋อ
สาธิตการทำประคำนะคะ
อ๋อต้องตีเป็นจังหวะช่าๆๆไหมครับเนี่ยครับ
<laughs>
อ๋อ
ตีขึ้นรูปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะกลมอ่ะ
อ๋อ ตีจนกว่าจะกลมเหรอครับ
ครับ
ได้จ้ะ
เพราะอันนี้เป็นเม็ดเงินแท้ต้อง
โอ้โฮ
คือมันจะอ่อนตัวฮะ
โอ้ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวที่เห็นแล้วอยากตามไปเนี่ยต้องตามไปที่ไหนครับเนี่ยครับ
จะตามไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะจะเป็นร้านลุงป่วนเครื่องเงินลายโบราณนะคะ
ครับ ครับ
ที่ร้านจะเป็นแหล่งผลิตแหล่งจำหน่ายและแหล่งเรียนรู้ด้วยค่ะ
อ๋อเดินทางยังไงห่างจากเมืองสุรินทร์ไกลไหมครับ
21 โลฮะ
21 กิโลค่ะ
21 กิโลเนาะ
ครับ
จ้ะ
ตั้ง GPS ไปที่
อำเภอขวาว
อำเภอขวาว
จ้ะ
ร้านลุงป่วน
ไปที่ร้านลุงป่วนเครื่องเงิน
ร้านลุงป่วนเครื่องเงินเนาะอ๋
ค่ะ
ครับ
อก็จะได้ อยากไปทำ DIY ด้วยก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะอยากสั่งเครื่องเงินออนไลน์ก็ได้เนาะ
จ้ะ
เข้าไปที่เพจหรือว่าโทรไปที่เบอร์ไหนครับ
เพจลุงป่วนเครื่องเงินหนักโบราณนะคะ ID Line 0890436794 ค่ะ
อ๋อ ครับ นะครับโอเคขอบคุณพี่แม็กซ์แล้วก็อันนี้พี่อะไรนะครับ
เซนค่ะ
พี่เซนต์แล้วก็พี่อะไรครับ
ที่อ้วนค่ะ
พี่อ้วนนะครับขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านเลยนะครับวันนี้ที่ ลุงป่วนนะครับเครื่องเงินนะครับวันนี้มาสาธิตแล้วก็นำของดีของเด่นของจังหวัดสุรินทร์นะครับมาอวด ชาวกรุงเทพด้วยนะครับสวยๆงามๆมากๆเลยนะครับ ก็มาไม่ทันงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยก็ตามไปที่ เมืองสเรนเดอร์โมเทลสเรนเดอร์ขอบคุณครับ